นะครับ เวลาพูดก็จะแปลให้พร้อมนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ เช้าวันนี้นะครับ มาสังเกตดูยอดข้าวนะครับ ว่าเริ่มจะมีหมอกนะครับ จับปลายยอดข้าวนะครับ เหมือนจะให้สัญญาณว่าเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ หรือว่าฝนอาจจะหยุดตกแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า พื้นที่เขตของเรานั้นจะตกมาหรือเปล่าก็ต้องรอดูตามข่าวที่ว่าจะตกและก็จะมีพายุเข้าอีกนั่นเองนะครับ ก็ต้องติดตามชม แต่ว่าตามที่เราสังเกตดูนั้นแดดออกแต่เช้า แล้วก็มีหมอก อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของอากาศนิดหน่อยนะครับ อาจจะฝนตกบางพื้นที่หรือยังไงก็ต้องติดตามชมต่อไปนะครับ มาให้อาหารปลาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ บ่อตรงนี้นะครับ ผมจะปล่อยเป็นบ่อธรรมชาตินะครับ ซึ่งต่อเชื่อมผมวางท่อนะครับ ท่อ 60 นะครับ ต่อเชื่อมกับคลองโดยที่ไม่มีอะไรปิดกั้นเลยนะครับ ฝั่งด้านโน้นนะครับ ให้ปลาเขาเลือกอยู่เลย เขาจะไปอยู่ฝั่งคลองหรืออยู่ฝั่งนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะให้เขาแบบตามสบายไปเลยนะครับ แต่ก็มีอาหารมาให้นะครับ มาให้เขานะครับ รอดูว่าเขาจะไปเลือกไปอยู่ที่คลองหรือว่าอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับ นี่ แต่ฝั่งนี้นะครับ มาจากทุ่งนาด้านนู้นนะครับ ก็จะใส่ผ้าแยงเพื่อที่จะ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีปลามีอะไรหรอกติดแต่หอยนะครับ น้ำก็ไม่ไหลแล้วนะครับ เพราะว่าฝนไม่ได้ตก ช่องนี้ผมจะปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ ปล่อยไปนี่เลยนะครับ ดูวัดใจปลาดูนะครับ <laughs> แต่เขาก็ไม่ไปนะครับ ยังอยู่ที่นี่ ดูเหมือนจะเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ <laughs> หรือว่าการล่ออาหารให้เขากินแล้วเขาเข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็มีปลาธรรมชาตินะครับที่มากินอาหารร่วมอยู่ด้วยนะครับ <laughs> มีปลาหมอนะครับปลาหมอกับปลาช่อนนะครับซึ่ง <laughs> ปลาช่อนนี่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาก็กินอาหาร เม็ดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าท่อด้านล่างนั้นผมไม่ได้ปิดกั้นไว้ ซึ่งเชื่อมติดกับคลองเลย แล้วแต่เขานะครับจะเข้าหรือจะออกก็ตามสบายนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ นี่ก็ลองดูนะครับ <laughs> ซึ่งบ่อตรงนี้นะครับความลึกก็อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรได้นะครับ น่าจะเป็นที่ เขา รู้ว่าน้ำตรงนี้ไม่แห้งหรือยังไงผมก็ไม่ทราบแต่นะว่าน้ำคลองถึงเดือนเมษานี่แห้งถนน รถวิ่ง ในคลองได้เลยนะครับทำสนามแข่งในคลองได้นะครับแห้ง นะครับแต่ ที่ตรงนี้ไม่แห้งนะครับมีน้ำอยู่ตลอดนะครับ มา ดูครับได้ยินเสียงเดินนะครับ <laughs> นี่ครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติเลยนะครับคือ ปล่อยเลย <laughs> โอ้ เพิ่งรู้ว่ามีปลาตัวใหญ่เยอะนะครับนี่ ครับ เพราะว่าเป็นปลาซึ่ง ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ จับไม่ได้สูบไม่ได้อะไรเขาน่าจะ เป็นการขยายพันธุ์ไปในตัวนะครับช่วงที่ฝนมาน่าจะมีการวางไข่ด้วยนะครับ มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ เขาเริ่มจะ ได้ยินเสียงคนเดินเขาจะ วิ่งมาหาเลยนะครับหรือว่ายมา <laughs> ส่วนร่องนี้นะครับ ไม่ได้ปล่อยนะครับไม่ได้ปล่อยปลานะครับ แต่เกิด เนื่องจากว่าตอนที่น้ำท่วมนะครับก็เลย เห็นเยอะเลย ผมเองก็แปลกใจเหมือนกันว่า เมื่อก่อนน่าจะกระจาย อยู่ใน กระจายออกมาจากข้างในด้านโน้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า นี่ผม ทำนาไม่ได้ทำนานะครับ ซึ่ง ถ้าทำนาก็คงไม่ได้ผลนะครับ คือ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้เรา เหมือนว่าเราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ตรงจุดตรงนี้นะครับ ผมสังเกตดูตั้งแต่สมัย คุณพ่อนะครับ ก็ ทำนาไม่เคยได้นะครับ นาหว่าน ยกเว้นสมัยแต่ก่อนนะครับ คือจะเป็นข้าวหนักนะครับ จะแตกรวงประมาณเดือนพฤศจิกาหรือ อะไรนี่แหละครับ มันจะ เขาเรียกว่า ข้าวที่ ทนต่อสภาพน้ำได้ดีครับ เป็นข้าวหนัก ผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์ข้าวอะไรสมัยแต่ก่อนนะครับ พันธุ์ข้าวเม็ดเล็กครับ เขาเรียกว่านางรวย <laughs> ชื่อพันธุ์ข้าวนะครับ <laughs> สมัยแต่ก่อนนางรวย นะครับ เป็นข้าวเม็ดเล็กนะครับ ซึ่งปลูกได้อยู่แต่มาปลูกเป็นมะลิเป็นอะไรทุกวันไม่ได้เลยที่ตรงนี้ ก็ คุณพ่อก็ให้คนอื่นเช่าทำแต่ไม่เคยได้นะครับ ปีหนึ่งก็พอ ถึงไหม 10 กระสอบนะครับ ก็ซึ่ง ทำนาไม่เคยได้ เราก็เลยต้องมาทำแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเนาะเหมือน มีโอกาสนะครับ มีโอกาส ดีกว่าปล่อยที่นาเรา ทิ้งไว้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เมื่อก่อนผมก็ ยังเสียดายพื้นที่ตรงนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าขุดไปแล้วมันจะเกิดอะไรยังไง นะครับ ก็อาจจะยึดติดกับการทำนาที่พ่อแม่เคย พาทำมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละ คือว่าถ้าขุดไปแล้วมันเสียพื้นที่แต่มัน ไม่ใช่เป็นความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ พอเรามานึกคิดอีกทีว่า ถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้กลัวเสียพื้นที่แล้วมันไม่ได้อะไรล่ะ ถ้าเรามาทำแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็ได้อาหารให้เราซึ่งในน้ำนะครับ ก็ได้ปลาได้อะไรนี่แหละนะครับ ก็ประโยชน์จากพื้นที่ว่างเปล่า มันก็จะมีแบบนี้ให้เรานะครับ ซึ่งเรากล้าที่จะเปลี่ยนแนวความคิดแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ ในน้ำก็มีประโยชน์มีค่านะครับ มีปลา ซึ่งเราทำนาไม่ได้ เราก็จับตัวนี้เลยนะครับ ลองไปเปลี่ยนเป็น แลกเปลี่ยนเป็นข้าว มันก็โอเค เราก็ได้กินเช่นกันนะครับ นี่นะครับคือเป็นข้อคิด นะครับ ที่ผมก็ แรกๆผมก็นอนคิดอยู่เหมือนกันโอ้ขุดไปเสียดายพื้นที่เนาะดูพื้นที่มันแบบ ทั้งที่ทำอะไรก็ไม่ได้อะแต่ยังเสียดายนะครับ แต่ยังเสียดายพอมาเห็นแบบนี้แล้วโอ้ผม รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับ ดีกว่าเราปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้อะไรเลยนะครับอย่างน้อยนะครับเราได้จับปลาไปแลกข้าวนี่ยังได้กินทั้งข้าวทั้งปลานะครับ <laughs> นี่คือเป็นข้อคิดนะครับ ถ้าเรายังนึกเสียดายอยู่ก็ คือไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็เป็นข้อคิดนะครับเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยโอ้โหนี่นะครับปลาตะเพียนนะครับ ตัวหนึ่งเกือบเป็นโลนะครับดูท่านผู้ชม นี่นะครับดู แต่แรกผมนึกว่ามันเงียบๆไม่มีปลาไม่มีอะไรผมก็ไม่ค่อยจะให้อาหารเท่าไหร่นะครับแถวนี้ พอหลังจาก <laughs> น้ำลดเท่านั้นแหละอ๋อ มาจากไหนทีนี้ ก็เลยลองมาให้อาหารปลาดูทีนี้โอ้ มันเยอะมากนะครับ อย่างน้อยนะครับเราได้กินแน่นอน ไม่มีข้าวเราก็จับปลาตัวนี้แหละครับ ไปแลกข้าวมานะครับ หรือไปขายปลา1 กิโลก็ได้ ข้าวสาร2 กิโลก็โอเคครับ <laughs> คือการแลกเปลี่ยนนะครับ เราทำจุด ตรงนี้ไม่ได้ทำข้าวไม่ได้เราก็ทำอย่างอื่นได้นะครับเราก็ คนที่มีข้าวก็ไม่มีกับข้าว คนที่มีกับข้าวไม่มีข้าวอ้าวก็ลองมานึกดูมาเปลี่ยนแปลงมาแลกเปลี่ยนกันดูนะครับ มันก็ต้องแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็มีแต่ข้าวไม่มีกับข้าว ให้ข้อคิดกันนะครับ ให้ข้อมูลกัน ครับผม นี่โอ้ มาถึงแล้วนะครับดู โอ้มาต้อนรับอย่างเยอะแยะเลย โอ้ นี่ นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมนะครับ เมื่อกี้ก็ได้พูดถึงเรื่องการแลกเปลี่ยนความคิดเนาะ เรานะครับส่วนมากจะยึดติดกับการทำนา ถ้าเราไม่ทำนาแล้วจะได้อะไรกิน นะครับ ก็ส่วนมากนะครับ คนแก่คนเฒ่า ส่วนมากจะพูดคำนี้ออกมานะครับ ก็ ไม่ว่าใครแหละครับ <laughs> ผมได้ยินมากับหูตัวเองนะครับ <laughs> จากพ่อจากแม่ของเรานี่แหละนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็ซึ่งเราก็เป็น คนรุ่นใหม่แล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ยึดติดอะไรกับ ตรงนั้นนะครับ อาจจะเป็นความคิดของท่านเนาะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าเรา ตอนนี้นะครับ เรามามีความคิดที่ว่า ทำยังไงให้มันมีการแลกเปลี่ยนกันได้ มันก็โอเคนะครับ เขาทำ อย่างอื่นเยอะแล้วนะครับ อย่าง การทำนาเนาะทำนาก็เยอะนะครับ ถึงหน้าทำนาก็ นะครับ ทำกันทุกคนเนี่ยครับ เราก็เลยมีความคิดว่าเอาเรามาเปลี่ยนแปลงแบบนี้ดีไหม เลี้ยงปลา ปลูกผักปลูกพืชไหมนะครับ เขามีข้าวแล้วเราก็เอาพืชผักเอาปลาเอาอะไรนะครับ ไปแลกนะครับ เพื่อที่จะเอาข้าวมานะครับ เราไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ ในจุดตรงนี้คือเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะครับ เราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ ซึ่งเราทำไปเพื่อบริโภคในครอบครัวนั่นเองนะครับ ทำยังไงอะ <coughs> นะครับ เพราะว่าถ้าเราคิดมีความคิดแบบนี้นะครับ เราจะเดิน ก้าวได้นะครับ ถ้าคนที่ อาจจะมีความคิดที่ว่า ทำเพื่อเป็นธุรกิจนะครับ ลงปลานะครับ นับจาก ปลากี่ตัวกำไรกี่บาทนั้น นะครับ ผมว่า คิดปุ๊บ นะครับหักบวกลบคูณหารนะครับ <laughs> คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้ลงมือทำเลยนะครับ <laughs> อย่างเช่น ปลูกมะพร้าวอ้าวลูกละกี่บาท อย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> บวกลบคูณหาร คุณก็ <laughs> แค่บวกลบคูณหาร คุณก็อาจจะไม่ได้ลงมือทำแล้ว นั่นแหละนะครับ คือความคิด นะครับ ถึงผมไม่อยากให้พูด ถึงเรื่องรายได้อะไรต่างๆนะครับ รายได้มันมาที่หลังนะครับ อันดับแรกนะครับ ขอให้เราได้กินนะครับ อันดับแรกเลย ขอให้เราได้กินก่อน ได้ครอบครัวที่สุขสบายได้กินได้ใช้ได้ นี้ก่อนนะครับ ได้อิ่มนะครับ ได้อิ่ม ซึ่งให้ครอบครัวเรามาอันดับแรกนะครับ นอกจากนั้นที่เหลือเราค่อยแบ่งขายหรือว่าแบ่งปันนะครับ แบ่งปันแบ่งญาติพี่น้องนะครับ นี่ได้กินที่เหลือค่อยแบ่งขายนะครับ คือซึ่งผมเรียนไว้แล้วว่าเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะครับ เราทำแบบพอมีอยู่มีกินนะครับในเมื่อมีอยู่มีกินแล้วเรานะครับ มันต้องเหลือแน่นอนนะครับทำขนาดนี้นะครับ <laughs> ทำขนาดนี้มีเหลือแน่นอน ได้ขายแน่นอนนะครับ ซึ่งเรามีกินแล้วนะครับเราขายถูกขายแพงนะครับ ขายถูกขายแพงก็นะครับ เราก็ไม่ขาดทุนนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเรามีกินเนี่ยคือไม่ต้องไปซื้อแล้วไงนะครับ ขายถูกๆเราก็เงินส่วนนั้นน่าจะคงเหลือนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่เรามีกินแล้วไงครับ พอเพียงแล้วไงนะครับ ผมจะมีความคิดแบบนี้เนาะแต่ว่าบางคนบางท่านอาจจะมีความคิดอาจจะไม่เหมือนกันก็ อันนี้ก็อยู่ที่ส่วนบุคคลนะครับ อยู่ที่ส่วนบุคคลว่าจะต่างคนก็ต่างมีความคิดไม่เหมือนกันนั่นเองนั่นแหละนะครับ ก็ได้แต่เราเอาความรู้สึกนะครับ หรือว่าข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆอีกหลายคนที่กำลังจะศึกษาหาข้อมูลนั่นเองนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้มันอยู่ได้นะครับ โดยที่เราไม่ได้คิดในส่วนนั้นนะครับ บางคนก็อาจจะว่าแหละ แล้วทำเพื่ออะไรทำแล้วไม่ต้องการกำไรไม่ต้องการทุนคืนมานี่มันก็อาจจะยากนะครับ ถ้ามาคิดแบบนั้นแล้ว เอาแล้วที่เราอยู่เรากินเราใช้เราได้ กินอยู่ตรงนี้ พี่น้องเราหลายคน เอา เราลองมาคิดย้อนหลังดูว่าเขา พื้นที่ตรงนี้เขาเลี้ยงคนได้เป็นสิบสิบคน เอา สิบสิบคนก็ตกไปเท่าไหร่ต่อปี ต่อเดือน ต่อวันนะครับ นี่แหละ เราต้องคิดอย่างนี้นะครับ คิดในแง่บวกนะครับ ไม่คิดในแง่ลบนะครับ <laughs> โอ้ มันก็อธิบายยากเนาะ ก็ผมก็อาจจะเอาแค่ความคิดของตัวเองเนาะ มาเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทาง บางทีอาจจะมีความคิดเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องเสี่ยเษมนะครับ ก็นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ